ป๊าดหมอกนะมาฮอที่พี่นาบ่เห็นอย่างเลย ว้ายสวย
ขาวโพลน
ขาวไปหมดเลยอ่ะ โอ้ยงามงาม นี่โคตรเย็นเลยทุกคนนะหมอกมันตกใส่ โอ้ยโคตรเย็นเลยอ่ะตอนนี้อ่ะ อากาศสดชื่นมากเลย ข้างหน้า แห้งสวย โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้นี่เราก็มาฮอดเลยเด้อเมืองคำเนาะ เมืองคำนี่แขวงเชียงขวางวะ
เชียงขวาง
อ๋อเชียงขวางแล้วบ่
เด้เด้สาวเชียงขวาง
อันนี้สาวเชียงขวางวะ
โอ้ยสาวเชียงขวางสาวบ้านเฮา
สาวบ้านเฮานะ
สมชื่อเป็นหญิงหนุ่ม
สบายดียามเช้าทุกคนอยู่ที่บ้านน้ำเนิน อ่า บ้านน้ำเนินหรือว่าบ้านซบเล้า เมืองหัวเมือง แขวงหัวพันทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดชุมชนเด้อนี่นะ เออคักดีเนาะตลาดเพิ่นเนาะทุกคนเนาะ นี่ตลาดบ่ใหญ่บ่น้อยทุกคน นี่พอดีขายเลยอ่ะ โอเคเพิ่นก็ไปเลาะอ่าเบิ่งก็จะขายอีหยังแน่ทุกคนเนาะนี่อันนี้เป็นมะเขือนะมะเขือ ถ้าอีคิดว่ามักนัดเด้ บ่มักนัดกับมักนาว <laughs> ที่แท้เป็นมะเขือทุกคนนี่โอ้งามเนาะเป็นสีเหลืองทุกคน นี่ มะเขือ อ๋อ เขือเป็นตาแพงค่ะ <laughs> เอาทุกคนมีแต่เลาะซ้ำนี้ละเฮากันละ นี่ เป็นตลาดน้อยๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นป่าทุกคนขายป่า น่าจะเป็นป่าน้ำเนินนะ อืม เอานี่ทุกคน บ้านน้ำเนินก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนเนาะเออน่าอยู่ดีได้ นี่ โอ้ยถือเอเลี่ยนมาน่ะ ถือเอเลี่ยนพร้อมน่ากลัวน่ากลัว <laughs> ไม่ถือเอเลี่ยนพร้อม เอาเนี่ยทุกคน ตื่นเช้ามาก็จะได้เดินทางทุกคนไปที่อ่าเชียงขวางทุกคนเนาะประมาณร้อยปลายกิโลเนาะฮอดพุ้นทุกคน
คุณเขาใหญ่
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกล
เมืองคำ เมืองคำ
เจอผู้คน
เมืองคำแปดสิบห้ากิโล
เมืองคำ
เมืองคำที่มี คำปลิ้ว
คำปิ่ว คำปิ่ว ไปทุกคนเดินทางกัน บรรยากาศดีแห้งอ่ะโอ้ยสดชื่นดีเนาะบ้านเมืองเพิ่นทุกคน แขวงหัวผัน เมืองหัวเมือง เอาออกก่อนออกจากตรงนี้ก่อนเอาเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศทุกคนข้างทางผู้นากันเจ้าเอาอันนี้นิ่งไว้นะน่าจะอันตราย ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลาก ว้าวหมอก อุ้ยมีหมอกปกคลุมพอทุกคน ตอนนี้หูเขาก็อื้อเลย <laughs> เพื่อนน่าสวยแน่ ดูวิวโคตรสวยโคตรงามเลยอ่ะ นี่ บรรยากาศดีแฮงทุกคน รู้สึกว่าขับมาตรงนี้เลยหนาวๆเนอะเย็นๆนี่ หมอกหลายตรง อันนี้ก็จะปลูกต้นกล้วยแล้วก็ปลูกสาลีทุกคน บ่เห็นก็จะปลูกข้าวไห่เนาะ อืมบ่เห็นก็จะซักข้าว ว้าวสวยมาก อุ้ยอยู่สูงแฮงค่ะตอนนี้นะ คุณอะเหวล้วนๆทุกคน
โอ้
ว้าย
นี่มันเหวนี่ว่ะ
ว้ายว้าย
นี่มันเหว ชัดเลย
ไป
เหวชัดๆเลย
เอาคุณนะหมอกกลัวเลยอ่ะ มีหมอกทุกคน
ใต้มีน้ำ
หมอกเต็มเลยอ่ะมาอยู่สูงแฮงตอนนี้ มีสายน้ำพร้อมเนาะงามเนาะ โอ้สวยงาม
ไม่ให้คนไทยมัน มาสร้างถนนนะเขาเขาจีบตีโค้งทีนะ
อากาศ เออ
ผ้าภูเขาเลย
อากาศเย็นเลย
อันนี้มันเป็นทางลอดลัดเลาะตามภูเขา
อืม ป๊าดหมอกนะมาฮอที่ไม่นานบ่เห็นอย่างเลย ว้ายสวย
ขาวโพลน
ขาวไปหมดเลยอ่ะ โอ้ยงามงาม นี่โคตรเย็นเลยทุกคนนะหมอกมันตกใส่
เออ
โอ้ยโคตรเย็นเลยอ่ะตอนนี้นะ อากาศเริ่มเปลี่ยนไปจนถึงวันที่ทิ้งไกล ช่วงเวลาเช้า แสงกับสายลมหนาวจะเอามา ฝันไป ไว้ตรงกับเธอ สวย สวยกระเดียกระด้วย สวยกระดอกกระเดีย <laughs> คนนี้งามเลย อากาศสดชื่นมากเลย ข้างหน้า เพลงสวย โอ้ โอ้ โอ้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  งามงาม
เนี่ย
ตอนนี้เขาอยู่สูงแห้งทุกคนจนเห็นพุ่นนะหมอกปกคลุมมาเลยแถวนั้นนะ อ่าไปขับมาอีกเขากันเลยนี่ตรงนี้เป็นหมอกหมดเลยทุกคน เอองามงาม งามอันนี้ พุ่นนะหมอกเต็มเลย ชาวบ้านนี่ก็ได้วิวหมอกอีกเลย กันแล้วเราจะเบิกคู่มือเราจะเบื่อหมดแล้ว
นี่ผมเคยเห็นหมอกเฮ้ย
บ่เคยเห็นบ่เคยเห็น
ใช่ไหมผมเคยเห็นทะเลหมอกเนาะ
อ้างามงามงามบ่เคยเห็นจักเทื่อหลายปะเนี่ย <laughs> คนละงามแฮะ
ผมนานไป ร้าน ส่วนบางที เดินทาง ว่าอันนี้เอาข้ามเขายังยังยัง
โอ้เห็นแสงแดดแล้ว โอ้ รู้สึกว่าตรงนี้มันเป็นหลุมเลยเนาะเป็นวงเป็นวงเข้าไปเลยทุกคนเป็นหลุมเป็นหลุมไปเลยอะแล้วก็เห็นแสงแดดสะท้อนลงมา ฟ้าทางคุณก็คือมืดครึ้มเลยทุกคนตรงนั้นก็คือหนาวแห้งนะ ส่วนตรงนี้ก็รู้สึกว่าอุ่นๆแล้ว เออ ถ้าจะแบ่งขอบเขตกันทุกคนเออเขตร้อนเขตหนาวนะ ตอนนี้ก็ แล้ว ทางคนกับโคตรหนาวเลยทุกคนลงมาจากภู เออลงภูขึ้นภูทุกคน ดูนะ วิวดีแฮะเนาะงามนะ เมื่อกี้เข้ามาแต่พุ่นแหละ ตรงพุ่นกับท้องฟ้าโคตรแจ่มใสเลยทุกคน นี่ ท้องฟ้ามันเปิดเลยนะ ทางพุ่นน่าจะเป็นเขตร้อนแล้วทุกคน ทางนี้จะเป็นเขตหนาวนี่เห็นแบ่งเห็นแบ่งโซนนี่ แบ่งเขตอยู่พร้อม
เบิ่งก่อน เข้าไปเบิ่งบ่
อ่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วเด้อเมืองคำเนาะ
ปั่นป่วน นะ
เมืองคำนี่แขวงเชียงขวางวะ
แขวงเชียงขวาง
อ๋อเชียงขวางแล้วบ่
เด้ เด้สาวเชียงขวาง
อันนี้สาวเชียงขวางวะ
โอ้ยสาวเชียงขวางสาวบ้านเฮา
สาวบ้านเฮานะ
สมชื่อเป็นหญิงหนุ่มลาว
ขายผลไม้ทุกคน เอาไปก่อนหยอกเพิ่นหลายเดี๋ยวเพิ่นเขิน หนาวอันนี้จะเป็นตลาด เมืองคำทุกคน เอาว่าสิมากินข้าวอยู่เมืองคำนี่แหละจะมาหาเมื่อก่อนมีอีหยังกินแน่ได้สิได้อีหยังกิน
ลาดเมือง
โอ้ย หยังยาปลุกวะ
ฮะ
ยาเส้นเนาะ
เอาอย่าเส้นบ่
เอายาเส้นนี่แหละกิน <laughs> กินยาเส้น <laughs> เอามาสีเขียว <laughs> ยันเมาเลยมั้ง
เออ ทางซีเจ้า
ฮะ
จนยางเข้าไปทางใน
เอาบ่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปน้ำกันนี่แหละ
เออไปด้วยกันนี่แหละ
หามุมจอดรถก่อน
เออหาว่าจอดรถก่อน
จอดรถ เสร็จแล้ว
จอดทางไหนแล้วเนี่ย
ฟังฟัง
หาว่าจอดรถก่อนทุกคนจะย่างเลาะเบิ่งเนาะ
เมืองตลาดเมืองคำ
เมืองคำเป็นจังไดเนี่ยตลาดเพิ่น
เมืองคำที่มีถ้ำปิวนะเฮาบ่ได้
อ๋อที่มีถ้ำปิวบ่ เออแต่ว่าเฮาบ่ได้เข้าถ้ำปิวทุกคน
วิว บ่ได้เข้า
เฮากายเลยมาเฮากายมาเลย ไว้มีโอกาสแล้วค่อย ได้เข้าค่อยเข้า อันนี้ก็ นี่แหละเลาะก่อน เมืองคำ ปาดรถหลายแท้เนาะ นี่ทุกคนรถ เออแล้วก็จะมีรถโดยสารพร้อมทุกคน คนน่ะรถโดยสาร เอ้าตอนนี้ก็เฮาก็ มาจอดรถอยู่ตรงนี้ทุกคนเฮาสิหาหยังกินนะ เห็นหม้อแบบนี้เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามันจะเฮ็ดแกงอิหยังเนาะ
อ๋อซีนหมูจะกินแท้
คั่วซี้นหมู
คั่วซี้นหมูเจ้าเปิดเบิ่ง
โอเคเปิดตัวเลย
ให้เจ้าเลือกก่อนอันนึงเอ้าไปซื้อเลือกอันนึง
อันนี้คั่วหยังเนาะ
ไส้ตันลูก
ไส้ตัน อันนี้อบเลย อบอบไก่อบเป็ดอบเป็ดเนาะ เป็ดแล้วก็ นี่ โอ้มีผัดเห็ดพร้อมอ่ะ เห็ด ผัดหมักถั่ว
อันนี้ อันนั้นเหรอเนาะ
อบงัวอบงัว
อบงัว
โอ้ไข่พะโล้ก็มี
ฮะ
อันอย่างนี้แค่
เนี่ยจะลงไปตัว
โอ้น่ากินน่ากินอ่ะ
ลงไปลุ่มมันนั่น
เอาถ้าเอาตัวนี้อันนึงโอเคอันนึง
เอาเป็นข้าวราดหน้าอันนั้น
เอาเป็นเอาเป็นอันนี้นะ
กับ
เป็นตักใส่ถ้วย
มาเป็นเป็นตักใส่ถ้วยใส่ถ้วยต่างหากแล้วข้าวก็ต่างหาก
หรือว่าจะเอาข้าวราดหน้าบ่
แล้วหน้าบะ
ข้าวราดหน้าก็ได้
นะง่ายดี
กินไปกินมันเออเป็นข้าวเจ้ามันบ่
โอเค โอเค
โอเคโอเคเอา
เฮาเลือกก่อนค่ะสาวเนี่ย
เอาเจ้าเลือกก่อนนะ
ห่อไข่พะโล้ นี่ไข่พะโล้ ลักกานี่เลยอบเป็ด สองอย่างนี่แหละ
ของย่างอ่ะ
เออ ไข่พะโล้กับอบเป็ดเจ้าเดี๋ยวเอาอบยัง
อืม
มันมีอบงวงไหม อบงวก็มี
เดี๋ยวเขาเบิ่ง
นี่
เดี๋ยวให้เขาตักเข้าก่อน
เออใส่ตามนั้น พันถั่ว
อันนี้ก็
เนาะ
เฮ็ด
ผัดเห็ด เอาทุกคนนี่แหละเขาได้ละเมนู เออเอาเดี๋ยวจะมากินข้าวก่อนกินแต่เส้น กินแต่เส้นลายทุกคน มากินข้าวนี่แหละ อบเป็ด นี่นี่อบกระดูกอบงัว อบงัวกับเซฟเด้ ไปเปื่อยเลยแหละ อ้าวเอาเอาไข่พะโล้
เอาเอาก่อน
<laughs> เอาก่อน
เออ
นี่ไข่พะโล้ทุกคน น่ากินน่ากิน เอา แล้วก็อบ
ครับอย่าง
กับอบเป็ด
เป็ด
นี่ทำนั้นแหละสองอย่าง โอ้ โอ้สิเปื่อยเนาะ นี่ ตุ๋นคักแล้วล่ะ
ข้าวข้าวสาว
นี่อึ๊บ
เอาก็เอาไข่พะโล้กัน
ได้แล้ว นั่งใส่ดีเฮานั่งในดีกว่าเนาะ นี่ทุกคนอาหาร อุ้ยน่ากินแท้ เอาได้แล้วจ้า แล้วเราจะมากินข้าวกัน อู้ตังกันใหญ่เลยนี่ทุกคน
เส้นสองอย่าง
ก็นี่แหละ สามอย่าง อึ๊บ เอา ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ลงมาแต่ภูเขาทุกคน ลงมาปุ๊บกับฮ้อนปับเลยนะ แต่ว่าอยู่ช่วงภูเขาแบบอากาศดีอะทุกคนอากาศดีหลาย อู้ ไง อ๋อมันเป็นแบบนี้ป่ะ โอ้ มันเป็นซ้อนมาเนี่ยทุกคน เออคักดีเนาะ มามากินน้ำกันทุกคนกินข้าวน้ำกัน ไข่พะโล้นี่ ไข่พะโล้ทุกคน กินข้าวสวย ข้าวสวยร้อนๆเอามากินน้ำกันจ้า อืม
ขาดไม่ได้
อืม
อืมอืมยัง อืม
อร่อยดี โอเค
เฮ้ย กินก่อน
อืม อบเป็ดจะแซ่บอ่ะทุกคน อืม เนื้อนุ่มนะ ว่าข้าว แซ่บแซ่บ อืม